นี่มันมวยพันดุครับไม่ดุไม่ได้ครับสังเวียนนี้ไม่ดุไม่ได้ครับอ่าต้องเติมให้เต็มครับ อันไหนที่ขาดต้องเติมให้เต็มต้องเติมให้เต็มครับมาแล้วมาแล้วอ้าวอ้าวโดนบ้างแล้วครับ จออ่องสวาย โดนไม่โดนแม่นไม่แม่นแม่นไม่แม่นระวังเขาสวนครับระวังเขาสวนครับอ้าว อ้าวครับยืนอยู่สามเหลี่ยมโยกไปโยกมาโยกเป็นสามารถพยัคฆ์อรุณแล้ว
โอ้โหดูครับโดนไปสนต้องลมครับแต่ว่าเริ่มไม่สวนแล้วครับนักมวยมุมแดงเพชรแสนชัยบางกอกอะไหล่ยนต์พบกับมุมน้ำเงินจากเมียนมาอ่องซาจอทวาย
อ่ะ
เริ่มจิ้มลำตัวเหมือนกันครับเพชรแสนชัย บางกว่านิดนึงครับ
โอ้ยอ้าวบางแต่มีหมัดกำปั้นครับ
โอ้
มีลูกมะกรูด โผล่ขึ้นเล็กๆแล้วครับอ้าวครับแลกเลยครับ
ครับทางด้านของอ่องซาจอทวายโอ้โหกำปั้นเขาน่ากลัวเหมือนกันครับเอ้าแลกเป็นแลกครับเพชรแสนชัยบอกเอ้าอุ้ยหมัดขวาครับโดนเข้าไป
เริ่มจะเดินเข้าหาครับเพชรแสนอุ้ยปัดแล้ว เจอแสงสีเสียงเข้าไปครับต้อง โอ
และแกเป็นนักมวยที่ใช้อื้
ย
กำลังจะชมว่าใช้ศอกดีครับแต่ว่า โอ้โดนเต็มรักครับ
ต้องเบรกเลยครับ ต้องเบรกยุติเวลาเลยครับกรรมการประธาน
โอ้โหจิ้มหมัดขวาครับเพชรแสนชัยเริ่มเอาคืนแล้วครับ แลกกันแล้วตอนนี้
ครับ นั่นแหละครับต่อยเข้าไปเต็มๆครับโอ้โหหน้าเด้งเลยครับ
แม่ต้องระวังหมัดอัปเปอร์คัตครับ รำเข้าไปซัดเข้าไปอัดเข้าไปหมัดขวาครับเต็มเต็มหน้าเพชรแสนชัย
นี่มันมวยพันดุครับไม่ดุไม่ได้ครับสังเวียนนี้ไม่ดุไม่ได้ครับอ่าต้องเติมให้เต็มครับ อันไหนที่ขาดต้องเติมให้เต็มต้องเติมให้เต็มครับมาแล้วมาแล้วอ้าวอ้าวโดนบ้างแล้วครับ จออ่องสวาย โดนไม่โดนแม่นไม่แม่นแม่นไม่แม่นระวังเขาสวนครับระวังเขาสวนครับอ้าว อ้าวครับยืนอยู่สามเหลี่ยมโยกไปโยกมาโยกเป็นสามารถพยัคฆ์อรุณแล้ว
โอ้โหดูครับโดนไปสนต้องลมครับแต่ว่าเริ่มไม่สวนแล้วครับ ยกกาสูงแล้วครับตอนนี้ครับเพชรแสนชัยเอาละครับจิ้มลำตัวแล้วครับน่าจะรู้แล้วครับว่าต่อยยังไงเอาแล้วครับ ไปหน้าสลับลำตัว ยังมีดื้อมีเถียงครับ
ไล่เข้าสามเหลี่ยมแล้วครับเอาแล้วครับอยู่หน้าผู้บรรยายเลยครับ ชัดๆเสียงดังฟังก้องหูสนอหูดีครับ
แหมยืนขาตาย
อยากเป็น อ่าอยากไปมัวแต่ฟ้องเดี๋ยวโดนลูกสวนได้นะครับ ดูจังหวะต่อยหมัดหนึ่งสองหนึ่งสองครับเอา ช็อตมามุมล่าง หนีไม่ออกแล้วครับหนีไม่ออกแต่ว่าเรายังยังไม่แม่นเท่านั้นเองครับ
แหม่มาอยู่หน้าบ้านของอองซาจอทวายอ้าวครับ
เมืองร้อยเกาะเงาะใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะสุราษฎร์ธานีมาอีกแล้วก็ต้องยอมรับหัวใจทั้งคู่ครับใส่กันเจ็บๆตั้งแต่นาทีแรกครับดูช็อตนี้ครับ มุมเครนสูงๆไล่ไปมุมล่างครับวางแข้งยกเตะกวาดลอย ร่างพื้นกระแทกกับเวทีครับดูหมัดขวาครับ แม่เราก็กดขวาเต็มๆเหมือนกันครับเอาละครับ
And your winner by unanimous decision, Red Corner!